การใช้กริยาในรูปต่างๆ อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ใช้กริยาในรูปอดีตกาลเมื่อกล่าวถึงการกระทำกิจกรรมและกระบวนการในงานวิจัยที่ทำมาแล้ว ใช้กริยาในรูปปัจจุบันกาลเมื่อกล่าวถึงข้อเท็จจริงที่เป็นจริงเสมอ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต เช่น ทฤษฎีแรงโน้มถ่วงที่ถูกค้นพบเมื่อ 350 ปีที่แล้ว และยังคงเป็นจริงในปัจจุบัน ดังนั้นให้อธิบายผลการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นข้อเท็จจริงที่ถูกค้นพบด้วยกริยาในรูปปัจจุบันกาล ใช้กริยาในรูปปัจจุบันกาลหรือกริยาช่องที่ 3 เมื่ออธิบายหรืออ้างอิงถึงตารางหรือรูปภาพ เช่น Figure 3 shows that ภาพที่ 3 แสดงให้เห็นว่า หรือ as shown in Figure 3 ดังแสดงในภาพที่ 3 ใช้กริยาในรูปปัจจุบันกาลเมื่อกล่าวถึงกระบวนการขั้นตอนต่างๆ ที่เป็นข้อปฏิบัติหรือคำสั่ง และใช้กริยาในรูปอดีตกาลเมื่อกล่าวถึงกระบวนการขั้นตอนต่างๆ ที่ผู้วิจัยได้ทำมาแล้ว ใช้กริยาในรูปกรรมวาจก passive voice ของ present perfect tense เมื่อกล่าวถึงงานวิจัยของผู้อื่นที่ได้ทำมาแล้ว เช่น Previous researchers have reported that นักวิจัยต่างได้เคยรายงานเอาไว้ว่า หรือ This result has been reported by these researchers ผลการศึกษานี้ได้เคยถูกรายงานโดยนักวิจัยเหล่านี้ ใช้กริยาในรูปอนาคตกาลเพื่ออภิปรายข้อเสนอแนะหรือแนวคิดเกี่ยวกับการนำผลการวิจัยชิ้นปัจจุบันไปประยุกต์ใช้ คุณค่าของข้อมูลจากการศึกษาชิ้นปัจจุบัน และข้อเสนอแนะสำหรับการศึกษาในอนาคต